ค่ะสิบสองมาได้เลยอ่ะันี้มีค่ะมีมีเอาข้างนเลเฮยเาเนื้เรืเรืองเรื่องนะคะแถบี่ยังแถบี่ยังหล่หล่อี Happy b r t a y Happy e a to y Happy ตานตาอย่าพายได้ตามาแล้วจยา่ายไปห่งตัวตาตาตาอย่าขี้เกียจมาตามาตามาแล้วตาตาเผาแล้วตาเผาเลไปเเ